สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับเข้ามาสู่วิดีโอคอร์ส Facebook Marketing ในวิดีโอบทเรียนที่ 12 แล้วนะครับ ในวิดีโอบทเรียนนี้จะต่อเนื่องจากวิดีโอบทเรียนที่ 11 เลย เพราะว่ามันเป็น part 2 นะครับ หรือว่า part 2 ของวิดีโอบทเรียนที่ 11 ที่เราจะมาเรียนเรื่องของการยิง retargeting หรือการยิง ad ไปเพื่อหลอกหลอนลูกค้า ก็คือเราเอาสิ่งที่เราได้เนี่ยเรามาสร้างกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็มาคัดกรองให้ได้กลุ่มลูกค้าที่แม่นยำที่สุดนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ เรามาเริ่มลงสนามจริงกันได้เลยครับ เบื้องต้นนะครับ อันนี้ก็เปิดตัว Facebook ขึ้นมาก่อนเนาะเราก็เปิดมาที่ตัวจัดการโฆษณาก่อนนะครับ อันนี้เนี่ยผมเข้ามาในตัวจัดการโฆษณาแล้วนะ แล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยมาที่เมนูกลุ่มเป้าหมายเหมือนเดิมเลย กลุ่มเป้าหมายนะครับ อยู่ตรงนี้ ให้เพื่อนๆเปิดเข้ามาที่กลุ่มเป้าหมายนะครับ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ นี่คือกลุ่มเป้าหมาย เมื่อเข้ามาในเมนูกลุ่มเป้าหมายแล้วนะครับ ครั้งที่แล้วเราเรียนอะไรกันไปบ้าง ครั้งที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องเพจ เอาเพจมาทำเป็น custom เอาวิดีโอมาทำ custom เอา instant experience มาทำ custom ถูกไหมครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องการเอาเว็บไซต์หรือว่า Pixel เอาแคตตาล็อกนะครับ มาทำเป็น custom ดู แล้วเดี๋ยวส่วนรายชื่อเนี่ยผมอาจจะแยกไปเป็นวิดีโออีก EP หนึ่งเพราะว่ามันเยอะจริง ๆ เลยนะครับ แล้วแต่เราจะพลิกแพลงแต่เบื้องต้นเนี่ยก่อนจะไปถึงจุดเว็บไซต์ที่เราติด Pixel ยิง Retargeting ที่เราเคยเห็นคนอื่นเขาไปยิง Conversion กันใช่ไหมเรามาทำความเข้าใจเรื่องการ include คนก่อนนะครับ สมมุติว่าเราเลือกเป็นเพจเนี่ย มันจะมีอยู่ด้วยกันนะครับ2แบบก็คือการเลือกเป็นแบบ include แบบบนกับแบบล่างนะครับอันนี้เป็น WooMeet include คน WooMeet นะครับ ถ้าเป็นแบบบนนะครับ มันจะเป็นรวมผู้คนอีก รวมผู้คนก็หมายความว่าเราสามารถเอาแฟนเพจ2เพจอะเอามารวมกันได้ เช่นผมมีเพจเจนีเงี้ย ผมเอาคนที่เคยดูโฆษณาของเจนีแล้วก็เคยมีส่วนร่วมกับโฆษณาของเจนีเนี่ยเอามานะครับ เสร็จแล้วผมก็รวมอีกเอาอีกเพจมาด้วยนะครับ เอาเพจของหลงมาคาเฟ่มารวมด้วย เอาทุกคนที่เคยมีส่วนร่วมกับโฆษณา อันนี้มันก็จะเอากลุ่มเป้าหมายของ2เพจนะครับมารวมกัน แล้วเดี๋ยวถึงเวลาเนี่ยสามารถเอากลุ่มเป้าหมายนะครับ ไปยิงให้กับเพจใดเพจหนึ่งได้ ดีว่ะส่วนตัวผมนะ ถ้าเราเล่นแบบนี้เป็นนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราเป็นคนหนึ่งที่มีหลายเพจที่เอาไว้ยิงหลอกหลอนลูกค้าอยู่แล้ว แล้วแต่ละเพจของเราเนี่ยมันอยู่ในหมวดหมู่เดียวกัน เช่น เจนีเนี่ยขายอาหารนะครับ ก็เป็นสินค้าเป็นพวกอาหารทะเลแห้งเสียบไม้ หลงมาคาเฟ่ก็เป็นอารมณ์แบบคาเฟ่เป็นร้านอาหารเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเป็นสินค้าประเภทของกินเหมือนกันแบบเนี้ยเอามา include รวมกันได้ครับ คือเราก็จะได้ custom ที่มันใหญ่ขึ้นนึกภาพไหมอันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่หลายคนไม่รู้นะครับว่ามันทำได้ แล้วก็ที่เหลือก็เลือกจำนวนวันเลย ถ้าจะเอาแบบสดๆหน่อยนะ ผมว่าก็สัก60 60 แบบนี้เป็นต้น กับอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือ include ล่างนะครับ include บนกับ include ล่างอ่ะผมเลือกเป็นล่างนะ จะสังเกตไหมถ้าเปลี่ยนเป็น include ล่างเนี่ยข้างล่างเนี่ยจะเขียนว่าเป็นระบุเพิ่มเติม เช่น ระบุเพิ่มเติมไปเลยนะครับว่าผมเนี่ยนะครับ เลือกเป็นเหตุการณ์นะครับ สมมุติว่าเจนีนะครับ เลือกเป็นเหตุการณ์เอาคนที่มีส่วนร่วมกับโฆษณานะครับ หรือโพสต์ใด ๆ ก็ตาม เสร็จแล้วผมก็เลือกระบุเพิ่มเติมนะครับ แต่ว่าผมก็ใช้เพจเดิมนะแต่ต้องเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีการส่งข้อความนะครับส่งข้อความใด ๆ เข้ามาที่แฟนเพจด้วย ในช่วง 60 วัน แบบนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะแม่นยำมากขึ้น อารมณ์เนี่ยเมนูนี้เนี่ยอารมณ์คล้ายๆกับฟังก์ชันจำกัดกลุ่มเป้าหมายให้แคบลงเลยครับ เพราะมันใช้คำว่าและ และนะครับ หมายความว่าคนที่จะกลายมาเป็นinclude 60 วันของเราเนี่ย เราสามารถเลือกพฤติกรรมแยกได้ อย่างเมื่อสักครู่นี้เราเอามารวมกัน แต่อันเนี้ยนะครับมันจะต้องเขาเรียกว่ามีทั้ง 2 พฤติกรรมที่ตรงกัน อันแรกรวมกันเลยนะ อันนี้ต้องตรงกัน เช่น คนที่จะกลายมาเป็นกลุ่มเป้าหมายนะครับ ของกลุ่มเป้าหมายนี้ custom นี้เนี่ยคือต้องเป็นคนที่เคยมีส่วนร่วมกับโพสต์หรือโฆษณาใด ๆ และเป็นคนที่ส่งข้อความหาเพจของผมแบบนี้ครับ365 วันนะครับ365 วันนะครับ แล้วก็กดสร้าง แต่ถ้าเกิดว่ากลุ่มเป้าหมายมันเล็กเกินไปเนี่ย เราก็จะสร้างไม่ได้แบบนี้เป็นต้น แต่อันนี้ก็จะเป็นการกรองไงครับ เพราะมันใช้คำว่าและและเนี่ยและกี่ครั้งก็ได้นะ เนี่ย include ไปได้เรื่อยๆเลยเห็นไหมครับ เราก็กำหนดพฤติกรรมไปถ้าเราอยากได้แบบแม่นๆนะครับ เราก็กำหนดไปได้เลยว่าเราจะมีเงื่อนไขอะไรบ้าง แต่ส่วนตัวผมคิดว่าสัก 2 อันเนี่ยพอละนะครับ เอาคนที่ส่งข้อความและเอาคนที่เคย inbox ก็แสดงว่าถ้าเกิดเราจะยิงไปให้แม่นเลยเนี่ย คนนี้อาจจะเคยแบบมาคลิกปุ่มไลค์มากดแชร์มาคอมเมนต์แล้วเคย inbox มาแต่อาจจะไม่ซื้อ เอาคนกลุ่มนี้มายิงได้ อันนี้คือ include บนกับ include ล่างนะครับ ผมสรุปให้ทีหนึ่งนะ include บนคือรวมกัน include ล่างคือต้องมีทั้งสองอย่าง get ไหมเพราะมันใช้คำว่าและไง ข้างบนใช้คำว่าหรือนะครับ และอีกแบบหนึ่งนะครับที่เราทำได้คือ และอีกแบบหนึ่งนะครับที่เราทำได้คือคำว่ายกเว้นครับ ยกเว้นหมายความว่าเอาข้างบนไม่เอาข้างล่าง เช่น ผมเลือกเอาเป็นคนที่เคยมีส่วนร่วมกับโพสต์หรือโฆษณาใดๆของเพจเจนีและผมไม่เอาคนที่เคย ติดตามเพจของผมในขณะนี้ หมายความว่าถ้าผมเซตแบบนี้ผมก็จะได้คนใหม่เห็นไหมครับผู้ที่ถูกใจหรือติดตามเพจในขณะนี้แสดงว่าผมต้องการคนที่มีส่วนร่วมนะแต่คนนั้นน่ะจะต้องไม่เคยติดตามหรือกดไลค์เพจผม นึกภาพออกใช่ไหมครับแสดงว่าเราก็จะได้คนใหม่เพียวๆเลยอันนี้เขาเรียกว่าการใช้คำว่าไม่รวมครับ ไม่รวมประมาณนี้ครับ ก็มี3อย่างที่เราทำได้นะครับรวมกัน แล้วก็ ตรงกันนะครับแล้วก็รวมแล้วก็ไม่เอา นะครับก็คือหมายความว่าเอาด้านบนไม่เอาข้างล่างแบบนี้เป็นต้น include บน include ล่างนะครับ อ่ะจบครับ การทำ include เนี่ยข้อดีก็คือมันใช้กับตัวแฟนเพจได้ ซึ่งไอตัวเพจ Facebook เนี่ยที่ผมบอกก็คือมันเป็นสิ่งเบื้องต้นนะครับที่ตั้งแต่เรายิง ad อะเราสามารถมาทำ custom ได้เลยจากเพจ คือไม่ต้องไปวุ่นวายเรื่องวิดีโอไม่ต้องไปทำ instant ไม่ต้องไปวุ่นวายเรื่อง pixel เพราะเพจมันติดมาตั้งแต่วันแรกเลยถูกไหมครับอารมณ์ว่าเหมือนใช้เพจเป็นหน้า sales page แล้วก็เก็บพฤติกรรมว่าคนเข้ามาทำอะไรบ้างบนแฟนเพจ นะครับอันนี้คือข้อดีของการ include fan page นะครับแต่ถ้าเป็นวิดีโอเนี่ยมันก็จะอีกแบบหนึ่งคือวิดีโอมันก็จะเลือก include จากพวกเนื้อหานะว่าดูจบไปแล้วกี่นาทีแบบนี้เป็นต้นเช่นผมเลือกเป็น วิดีโอนี้ก็ได้สมมุตินะครับหามาสักวิดีโอหนึ่งแต่จะสังเกตว่ามันไม่สามารถ include ได้ไงมันก็จะได้แค่ว่าต้องดูวิดีโอนี้จบแล้วกี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นการกรองครับการกรองผีก็จะแตกต่างกัน อ่ะ คราวนี้เรามาถึงสิ่งที่เราจะเรียนกันนะครับในวิดีโอ EP 12 แบบเต็มๆก็คือเรื่องของเว็บไซต์ครับ เว็บไซต์เนี่ยถ้าจะพูดเรื่องนี้มันจะต้องย้อนไปพูดถึงเรื่องของ Pixel Pixel คืออะไรครับอันนี้คือ Pixel นะครับ Pixel เนี่ยในภาษาของ Facebook เนี่ยเขาเรียกว่าตัวจัดการเหตุการณ์ครับ ตัวจัดการเหตุการณ์นี่ครับตัวจัดการเหตุการณ์ เราต้องเข้ามาในตัวจัดการเหตุการณ์แล้วเราก็มากดนะครับเชื่อมกับแหล่งข้อมูลครับแล้วก็เลือกเว็บเราก็จะได้เป็นพิกเซลขึ้นมา เห็นไหมเนี่ยพิกเซล นะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าในปัจจุบันตัวพิกเซลอะครับมันไม่ได้แม่นยำเท่าที่ควรในส่วนตัวผมนะ มันไม่ได้แม่นยำเท่าที่ควร คือเดี๋ยวนี้เนี่ยตัวพิกเซลมันไม่สามารถเก็บค่าคนที่ใช้ iOS 14 ได้แล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันไม่สามารถทำ เก็บค่าพวก iOS 14 ได้แล้วเนี่ย ก็ไม่มีประโยชน์ที่เราจะมายิงแบบ conversion เหมือนสมัยก่อนเพราะว่าบางกิจกรรมเนี่ย track ค่าไม่ได้ แต่ก็ยังถือว่าแม่นยำอยู่นะครับสำหรับคนที่ใช้ Android แต่ว่าในอนาคตก็ได้ยินข่าวแว่วๆมาว่า Android ก็จะไม่แม่นแล้วเพราะว่า Google ก็จะออก Privacy ตัวใหม่ออกมา เพื่อที่จะทำให้ track ค่าไม่ได้เหมือนกับทาง Apple นะครับ อันนี้เราเรียกกันว่า ID Pixel นะครับ ID นี้เอาไปทำอะไรครับ ID นี้คือเอาไปติดบน sale page ครับ หลายคนเนี่ยมาถามผมคุณณัฐวุฒิอยากเรียน sale page อยากเรียน sale page ผมก็บอกว่าเฮ้ย ถ้าจะยิงไอ้พวก ad conversion เนี่ยคุณต้องมี sale page ก่อนนะ ถ้าไม่มี sale page เนี่ยคุณไม่สามารถที่จะติด Pixel ได้นะครับซึ่ง sale page เนี่ยตอนนี้ถ้าแนะนำผมก็จะแนะนำยี่ห้อของพวกFast Commerce นะครับ เพราะว่าอันเนี้ยผมก็ใช้ของเขาอยู่ เดี๋ยวให้ดู sale page เนาะแต่ว่าผมคงไม่ได้อธิบายว่า sale page มันใช้งานยังไงอะไรยังไงนะ เดี๋ยวค่อยแยกเป็นอีก EP หนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวอันนี้ผมเข้าให้ดูในระบบของผมแล้วกันนะครับ อันนี้คือตัวอย่าง sale page ที่ผมได้ทำการสร้างไว้นะครับ ข้อดีของตัว Fast Commerce เนี่ยเขาก็เหมือนแบบใช้งานง่ายนะครับเขาก็แบ่งฟังก์ชันไว้อย่างเรียบร้อย แล้วก็มีตัวอย่างให้ดูว่ามันทำยังไง ซึ่งถ้าเราเข้ามาเนี่ยเราใช้ยี่ห้อนี้อยู่แล้วเราก็เลือกเป็นการตลาด เสร็จแล้วเราก็เอา Pixel มาใส่ในช่อง Pixel เห็นไหมครับ อันนี้ผมติดตัว Pixel เรียบร้อยแล้ว Pixel ก็แค่ก๊อปเลขมาครับ เอามาวางในช่องที่ sale page นั้นๆมีให้ แล้วก็กดบันทึก เพียงเท่านี้ครับ เพียงเท่านี้ตัว sale page ของเราเนี่ยเวลามีคนเข้ามายังเว็บไซต์เนี่ย สมมุติเนี่ยมีคนเข้ามาแบบตรงหน้าเว็บเราใช่ไหมครับ อาจจะเลื่อน scroll tracking ลงมา เสร็จแล้วอาจจะคลิกปุ่มติดต่อเราหรือคลิกหยิบสินค้าลงตะกร้าแบบเนี้ย มันเก็บค่าหมดนะครับ แล้วมันก็จะเกิดเป็นพฤติกรรมนะครับ พฤติกรรมเกิดตรงไหนครับ พฤติกรรมจะเกิดด้านล่างเนี้ยครับ เห็นไหมเนี่ยคือพฤติกรรม มันก็จะเก็บเลยว่าในหนึ่งวันที่ผ่านมาเนี่ยที่เรายิง ad ไปเนี่ย มีคน scroll tracking เว็บไซต์เราเนี่ยกี่ครั้งเป็นเหตุการณ์เนี่ยได้รับครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ มีคน page view เกิน 30 วิเท่าไหร่นะครับ มีคนซื้อหรือหยิบใส่ตะกร้าล่าสุดเมื่อไหร่เท่าไหร่นะครับ แล้วค่อยเอาพฤติกรรมเนี้ยไปสร้างเป็นกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งไอลักษณะการทำงานของพวกพิกเซลแบบเนี้ย ส่วนใหญ่พวกเว็บใหญ่ๆเขาชอบใช้กันอย่างเช่นพวก Shopee Lazada ที่เวลาเราเผลอไปเข้าเว็บเขาอะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาเก็บข้อมูลเราเรียบร้อยใช่ไหม เขาก็เอาข้อมูลเหล่านี้ไปสร้าง custom แล้วก็ยิง ad มาหาเราบน Facebook อีกทีหนึ่ง เคยเป็นใช่ไหมครับ เวลาเราเผลอไปเข้าพวกเว็บ Lazada พวก Shopee ก็โดยประมาณเนี่ยมันทำงานประมาณนี้ครับ คราวนี้วิธีการเอาพิกเซลมาใช้ อันนี้ผมต้องบอกก่อนว่า EP นี้ผมจะไม่เจาะลึกนะ เพราะว่าเสียเวลา เดี๋ยวค่อยไปเรียนแยกกันใน EP ต่อๆไปแล้วกัน เอาเป็นว่าติดพิกเซลเป็นแล้วทำยังไงต่อ เมื่อติดพิกเซลเป็นแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็เหมือนเดิมเลยครับ มาที่ตัวสร้างกลุ่มเป้าหมายครับ ตัวกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเสร็จแล้วก็มาเลือกที่เว็บไซต์ พอเราจะสร้างกลุ่มเป้าหมายเป็นแบบกำหนดเองเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยครับ เลือกพิกเซลก่อน พิกเซลเนี่ยก็คือตอนที่เราสร้างครับ ถ้าเราเป็นบัญชีธุรกิจมันจะสร้างได้หลายพิกเซลหน่อย อย่างอันเนี้ยผมใช้พิกเซลนี้นะครับ ที่ผมเอามาติดบน เว็บ Fast Commerce เนี่ยผมใช้เป็นพิกเซลตัว jnee.home ซึ่งอันนี้เราเป็นคนตั้งชื่อเองนะครับ คราวนี้เราก็เลือกเลยว่าเราอยากจะได้ เหตุการณ์ไหน คนที่เยี่ยมชมทั้งหมดไหม คือใครก็แล้วแต่เข้าเว็บเราเอาหมด ผู้ชมที่เยี่ยม ชมเว็บเพจที่เฉพาะเจาะจงนะครับ อันนี้เราก็เลือกได้นะครับ ว่าจะเอาเป็นแบบไหนจะเป็นแบบองค์ประกอบมีไม่มีนะครับ อันนี้ผมไม่ค่อยแนะนำนะ แล้วก็ผู้เยี่ยมชมตามเวลาที่ใช้ไป ตามเวลาก็อย่างเช่น เขาอยู่ใน เว็บเราเนี่ยกี่วินาทีตามเวลาที่เขาเสียไปครับ ก่อนที่เขาจะออก อันนี้ก็ใช้เป็นคล้ายๆกับเวลานะครับ กับอีกแบบหนึ่งคือเลื่อนดู เช่นใครก็แล้วแต่ที่เลื่อนดู scroll tracking คือเลื่อนจากข้างบนเนี่ยลงข้างล่างนะครับ ครบ 100% ตีเป็นกลุ่มเป้าหมายในช่วง 30 วัน นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่า ตัว custom ของเว็บไซต์เนี่ยแม่ง include ได้ครับ มี include บนนะครับ แล้วก็มี include ล่างเหมือนเดิม แต่ส่วนตัวแล้ว Pixel เนี่ยเขาก็ไม่ค่อย include กันหรอก เพราะว่าโดยหลักๆเหตุการณ์ที่เก็บมาเนี่ยมันก็ค่อนข้างกรองคนหรือค่อนข้างแม่นอยู่แล้ว ถ้าเกิดคุณไป include อีกเนี่ยปัญหามันก็คือมันจะยิ่งแคบกันไปใหญ่ ส่วนใหญ่ถ้าเขาจะ include กันนะครับเขาก็จะ include นะครับโดยการรวมคนเข้ามาอีก อาจจะรวมมาจากพิกเซลอื่นอีกอันหนึ่งครับ แบบนี้เป็นต้น เช่นเรามีหลายๆพิกเซลครับ บางคนมี 10 เว็บเงี้ยนะครับ เอาพิกเซลไปติดหลาย ๆ ที่หลายเว็บหลายเว็บหลายเว็บคือ1พิกเซลเนี่ยนะครับไอตัวโค้ดเลขตรงนี้เอาไปติดเว็บไหนก็ได้นะ สมมุติว่าผมมีเว็บ A เอาไปติดเว็บ A ผมมีเว็บ B เอาไปติดเว็บ B เนี่ยแม่งรวมมาให้หมดเลยนะครับ ทุก ๆ เหตุการณ์จากเว็บ A เว็บ B มาขึ้นหมดเลยนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่แบบมีงบในการยิงเนี่ย ผมมองว่าการติดพิกเซลหลาย ๆ ที่แล้วมา include รวมกันเนี่ยแม่งจะได้กลุ่มเป้าหมายมหาศาลเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตั้งชื่อกลุ่มเป้าหมายครับ เช่น คนที่เลื่อนดูจนจบ เอาเป็นช่วง 90 วันแล้วกัน 90 วัน แบบนี้เป็นต้นครับ แล้วเราก็กดสร้างกลุ่มเป้าหมาย แค่นี้เองครับ แล้วก็ค่อยๆเอากลุ่มเป้าหมายเนี้ยไปยิงอีกทีหนึ่งที่เหลือก็รอดูครับว่ากลุ่มเป้าหมายมันน้อยไปไหมถ้ามันต่ำกว่าพันสำหรับผมเนี่ยถือว่าน้อย ควรจะเกินไปมากกว่านั้น ซึ่งเราก็มาดูเหตุการณ์ตรงนี้ได้ครับ จริงๆแล้วเนี่ยหน้านี้ก็จะเป็นหน้าที่เอาไว้ดูว่าเหตุการณ์ไหนที่เราสามารถคัดเอามายิงได้ เช่นอย่างเพจวิวเงี้ยผมว่ามันก็มองดูไม่ได้คัดกรองอะไร เพราะว่า ใครๆเข้ามามันก็ต้องเพจวิวอยู่แล้วครับ แต่เพียงแค่ว่าถ้าเราจะกรองคนให้มันดูแม่นยำก็อาจจะเป็นกรองจากการที่เขาดูจบไม่จบนะครับ กรองจากการที่เขาทำการกระทำบางอย่างบนเว็บไซต์เราเช่นเพิ่มสินค้า หรือกำลังจะซื้อครับเป็นต้น ซึ่งเวลาเรายิง ad พวกพิกเซลกันจริงๆเนี่ย เวลาเขายิง ad เนี่ยเขาจะยิงกันด้วยวัตถุประสงค์จำนวนผู้เข้าชมครับเนี่ยวัตถุประสงค์เนี้ยแล้วเขาก็จะเลือกปลายทางเนี่ยเป็นเว็บไซต์ หมายความว่าเวลามีคนคลิกที่ ad ก็จะเด้งเข้ามาที่เว็บ แล้วค่อยเก็บพฤติกรรมว่าไอ้คนที่เข้ามาที่เว็บเนี่ยทำอะไรบ้างบนเว็บของเรา นึกภาพออกใช่ไหมครับ แล้วก็ค่อยเอาพฤติกรรมเหล่านั้นน่ะมาสร้างเป็น custom ซึ่งอันนี้ผมจะยังไม่ลงลึกเกี่ยวกับเรื่อง conversion นะ ซึ่งอันนั้นค่อยแยกไปอีกต่างหากว่าการยิง ad แบบ conversion ต้องทำอะไรยังไงบ้าง Pixel มีการเซตอะไรยังไงได้บ้าง เหตุการณ์เราเพิ่มลดเองได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในวิดีโอ EP นี้เนี่ยที่ผมจะพูดหลักๆเลยนะครับ ก็คือเรื่องของ Custom นะครับที่เราจะต้องรู้ว่า Custom มันสร้างยังไง เพราะว่า Custom เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวเนาะมันมีเพียบเลยให้เราเลือกบัญชี Instagram ก็ได้ เช่นบางคนแบบว่าใช้ Instagram เป็นหลักเนี้ยอยากจะ include คนจาก Instagram มาทำ Custom แล้วยิงบน Facebook ทำได้ครับ ก็เลือกแหล่งที่มาว่าเราจะเลือกเอาแหล่งที่มาไหนนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่ตอนนี้ Facebook ค่อนข้างส่งเสริมมากๆเลย ก็คือ Catalog Catalog อยู่ตรงไหนครับเดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วกันเนาะ Catalog มันคือเมนูร้านค้าครับ ซึ่งเดี๋ยวผมอาจจะทำเป็น EP แยกอีกเหมือนกัน เพราะ Catalog เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ต้องสร้างนะครับ อย่างอันนี้เรียก Catalog เราแบ่งหมวดหมู่ Catalog ได้นะครับเนี่ยเห็นไหมมีเป็นหมวดหมู่สร้างเป็นร้านค้าของเราเนี่ยได้หมดเลย อันนี้คือร้านค้าของเราที่อยู่บนแฟนเพจ จะดูเป็นคอลเลกชันดูเป็นสินค้าทั้งหมด อันนี้คือผมแบ่งเป็นหมวดให้หมดแล้วนะ สินค้าแผงสินค้าแนะนำสินค้าหมึก อันนี้มันก็เหมือนเป็นหน้า sale page ของเราครับ ที่อยู่บนแฟนเพจ ซึ่งถามว่าไอ้หน้า sale page ตรงนี้ดียังไงครับ ก็มันเป็นของ Facebook เนอะเมื่อมันเป็นของ Facebook เนี่ย ใครเข้ามาทำอะไรบนแคตตาล็อกเราเอามาทำ custom ได้ครับ อันนี้ก็มี include บน include ล่างเหมือนกัน เช่นผมจะเอาคนที่เข้ามาดูแคตตาล็อกที่เป็นเกี่ยวกับพวกหมึกแพ็คของผมนะครับ เอาคนที่ทำทีหยิบสินค้าลงรถเข็นเลยแล้วกัน ในช่วง 30 วันครับ แบบนี้เป็นต้นแล้วก็กดสร้างออกมาเป็นกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็รวมคนอีกก็ได้ครับ เรามีหลาย ๆ พฤติกรรมใช่ไหมเราก็เอามารวมรวมรวมกันได้ครับจากเพจเจนีนะ เราเอาแหล่งที่มาจากเพจเจนีคือถ้าเป็นแคตตาล็อกเนี่ยมันจะได้แหล่งที่มาเดียวเลยคือจากเพจ แต่ว่าเหตุการณ์เนี่ยดึงมาได้จากหลายเหตุการณ์ เช่น เอาคนที่หยิบใส่ตะกร้านะครับ แล้วก็เอาคนที่ดูสินค้าจากชุดสินค้าทั้งหมดแบบนี้เอา2เหตุการณ์เนี้ยมารวมกันครับ เป็นต้น แล้วก็ include ออกมา อันนี้ก็เป็นวิธีการกรองผีอย่างหนึ่งคือ บางคนอาจจะยิง ad โดยเลือกวัตถุประสงค์แคตตาล็อกไปเลยอย่างเงี้ยเพราะมันมีวัตถุประสงค์ให้ยิงนะครับ คือวัตถุประสงค์นี้ครับ ยอดขายจากแคตตาล็อก เพื่อส่งคนไปที่แคตตาล็อกแล้วดูว่าเขาจะทำอะไรบ้าง กับแคตตาล็อกของเรา พอยิงไปสักระยะหนึ่งแล้ว ก็ค่อยเอาคนเหล่านั้นนะครับ มาสร้างเป็น custom แล้วก็ค่อยเอาไปยิง ad ต่ออาจจะยิงเป็น ad ข้อความยิงอะไรก็แล้วแต่ไปปิดการขายเขาอีกรอบ เพราะฉะนั้นการทำ Custom Audience เนี่ยเหมาะกับการที่เราต้องมี ad หลายตัวนะครับ ไม่ได้เหมาะกับการมี ad ตัวเดียวนะ ต้องทำความเข้าใจก่อน เมื่อคุณเริ่มมาสร้าง Custom Audience แล้วแสดงว่าคุณเริ่มเข้าใจเรื่องของ Ad Funnel แล้วนะครับ คือมี ad เปิด ad ปิด แบบนี้เป็นต้นมีการใช้ พฤติกรรมในการกรอง แล้วค่อยเอาคนที่เราได้ตามความต้องการของเราเนี่ยมาสร้างเป็นกลุ่มเป้าหมาย แล้วค่อยยิง ad ไปปิดการขายอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้คือในส่วนของแคตตาล็อกเดี๋ยวครั้งหน้านะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาเจาะไอ้เรื่องของรายชื่อ อันเนี้ยเคยมีคนถามหลายทีแล้วคุณณัฐวุฒิมีรายชื่อมีเบอร์โทรลูกค้า อยากเอามายิงโฆษณาทำยังไงครับ มันต้องมาใช้ที่เมนูนี้ครับ เมนูรายชื่อ เนี่ยเราก็เลือกเลยว่าเราจะนำเข้าจากอะไรดาวน์โหลด template จริงๆ เราต้องดาวน์โหลด template ไปก่อน นะครับ แล้วก็พอเราดาวน์โหลด template ไปปุ๊บเราไปแก้ชื่ออะไรพวกนี้ใส่เข้าไปแล้วเราก็มาอัพขึ้นมา แค่นี้เราก็สามารถเอามายิงได้ละ เดี๋ยวเอาประมาณว่าเดี๋ยวเจาะเป็นอีก EP หนึ่งแล้วกันเพราะ EP นี้มันเริ่มยาวแล้วนะครับ ก็จบนะครับในส่วนของ Custom Audience โดยเราวันนี้เรามาเรียนกัน Part 2 นะครับ เป็นแหล่งที่มาจากเรา ครั้งที่แล้วเราเลือกเป็นแหล่งที่มาจาก Facebook นะครับหรือ Meta Source นั่นเอง ก็เหมือนเดิมเลยครับ ก่อนจากกันก็จะมี Channel Nattawut Puphet นะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์คำว่าขอบคุณให้ด้วยนะ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ Line @nattawut854 ครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืม Follow เวลามีคลิปใหม่ๆ ก็จะ broadcast ให้เรียนก่อนนะครับ แล้วก็จะมีกลุ่มนะครับที่เพิ่งเปิดใหม่ชื่อว่าคลังความรู้ กลุ่มนี้นะครับมีเอาไว้พูดคุยนะครับ สอบถามมีทุกอย่างเลยนะครับ เราก็คุยกันประมาณนี้ แล้วก็ ไม่ห้ามโพสต์ซื้อห้ามโพสต์ขายในกลุ่มนี้นะครับ มีอะไรก็มาถามกันในนี้มาคุยมีแอดมินช่วยตอบแล้วกัน แล้วก็กองโจรกองโพสต์ที่ไม่น่าภิรมย์เนี่ยมาให้ระดับหนึ่งแล้ว แล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของแฟนเพจชื่อภาษาไทยต่อท้ายด้วยภาษาอังกฤษแบบนี้ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ แล้วก็กดให้เป็นรายการโปรดให้ด้วยนะครับ เวลามีไลฟ์สดมีคอร์สต่างๆ ให้ลงทะเบียนก็จะลงทะเบียนผ่านตัวแฟนเพจนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น Facebook ส่วนตัวแบบนี้ เข้ามาก็ add friend ได้ถ้าเพื่อนไม่เต็มแล้วอย่าลืมกดเป็นรายการโปรดให้ด้วย หรือจะมา Follow ดูชีวิตส่วนตัวผมก็สามารถทำได้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามหวังว่าคลิปนี้จะทำให้เพื่อนๆเกิดไอเดียในการสร้างกลุ่มเป้าหมายใหม่ๆเอาไปลงโฆษณานะครับ สวัสดีครับผม